สวัสดีครับ ท่านผู้ชม นักสะสมคนชอบเหรียญแปลก คลิปนี้ช่องสมาคม ชาแนล ก็มีเหรียญแปลกชนิดหนึ่งบาท สี่เหรียญ เป็นเหรียญรุ่นเก่า พระเศียรเล็ก สองเหรียญ แล้วก็เหรียญรุ่นใหม่ พระเศียรใหญ่ สองเหรียญ สี่เหรียญนี้เป็นเหรียญแปลก คนละแบบ เป็นแบบไหนอย่างไร คลิปนี้จะพา เอฟ ซี ไปติดตามรับชม แต่ก่อนที่จะไปติดตามรับชมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง เอฟ ซี จะไม่พลาดข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญแปลก ที่ทางช่องสมาคม ชาแนล นำมาให้ เอฟ ซี ได้ติดตามรับชมกัน เหรียญแรกก็จะให้ชมเหรียญรุ่นเก่าพระเศียรเล็ก แปลกแบบไหนอย่างไร ก็จะอธิบายให้ เอฟ ซี พร้อมทั้งอุปกรณ์ในการดูเหรียญแปลก นี่คือด้านหน้า ด้านหน้าอาจจะเป็นเหรียญปกติ แต่ก็ไปดูด้านหลัง ด้านหลังนี่จะเป็นเหรียญแปลก แปลกแบบไหน เอฟ ซี ก็ยังไม่ ยังไม่เห็น ความแปลกของเหรียญนี้ เขาเรียกว่า ตัวหนังสือแตก และตัวเลขแตก แล้วก็มีเนื้อเกินอีกด้วยตัวหนังสือแตกก็จะเป็นตัวหนังสือคำว่าประเทศไทย ปรับแสงไม่ค่อยได้นะครับ ก็ต้องขออภัย คำว่าประเทศไทยก็จะดูไม่ค่อยชัด เพราะว่าตัวหนังสือมันแตก เกิดจากการผลิตผิดพลาดของเหรียญรุ่นเก่า ในความแปลกก็เลยเกิดขึ้น เนื่องจากอาจจะเป็นเพราะแม่แบบแม่พิมพ์ หรือว่าบล็อก เหรียญนี้จะเป็นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า คำว่าพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ก็จะเป็นตัวเลข ตัวเลขก็จะแปลก ตัวเลขก็จะแตกเช่นกัน ในส่วนของสระอา ใต้เลขหนึ่ง ก็จะมีเนื้อเกิน ในส่วนของหางสระอา นี่ก็คือความแปลกของเหรียญนะครับ เหรียญแรก ต่อไปก็จะเป็นเหรียญที่สอง เหรียญที่สองนี่ก็ด้านหน้า ความแปลกมันก็จะเป็นเหรียญเนื้อเกิน เหรียญนี้จะมีเนื้อเกินอยู่สามจุด จุดแรก ก็จะมีเนื้อเกินที่ตรงสระอู คำว่าภูมิ จุดที่สองก็จะมีเนื้อเกินอยู่ที่บ่า จุดที่สามก็จะมีเนื้อเกินอยู่ใต้กระดุมเสื้อ นี่คือคือเหรียญแปลก เหรียญนี้มีช่องประกาศรับซื้อ เหรียญละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ไม่รู้ซื้อจริงหรือไม่จริง เหรียญนี้ก็จะเป็นเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบ ส่วนเหรียญเมื่อสักครู่ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ตัวหนังสือแตกตัวเลขแตก เหรียญนี้ก็มีช่องประกาศรับซื้อเหมือนกัน ถ้าสภาพสวยๆ ใหม่ๆ ก็เหรียญละห้าสิบบาท แต่ ใหม่ๆมันหายาก มีแต่สภาพนี้ สภาพนี้ ช่องสมาคม ชาแนล ก็เคยขาย ให้กับช่องที่ประกาศรับซื้อ ไปแล้ว รอบหนึ่ง จำนวน ยี่สิบห้า เหรียญ เหรียญละ สิบสอง บาท ก็ นานหลายเดือนมาแล้ว ปัจจุบัน เขาก็ยังรับซื้ออยู่นะครับ แต่มันก็หายาก ถ้าเหรียญสองเหรียญมันก็ไม่คุ้ม นะครับ ก็คือเหรียญแปลก ต่อไปนะครับ จะเป็นเหรียญที่สาม เหรียญที่สามก็จะเป็นเหรียญปีพศ สองพันห้าร้อย ห้าสิบสอง เป็นเหรียญรุ่นใหม่ พระเศียรใหญ่ เหรียญนี้ ก็มีช่อง ประกาศรับซื้อเหมือนกัน ถ้าสภาพสวยๆก็ เหรียญละห้าสิบบาท สภาพ ผ่านการใช้ช่องสมาคม ชาแนล ก็เคยขาย จำนวนสิบเหรียญขายไปแล้ว รอบหนึ่ง ให้กับช่องที่ประกาศรับซื้อนี่แหละ เหรียญนี้เขาเรียกว่าเหรียญชายเสื้อแหว่ง ตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นชายเสื้อแหว่ง นี่คือจุดแปลก จุดที่มีราคาของเหรียญนี้ เหรียญนี้ก็เหรียญละสิบสองบาทเช่นกัน ช่องสมาคม ชาแนล เคยขายไป ปัจจุบันเขาก็ยังรับซื้ออยู่นะครับ ส่วนช่องที่รับซื้อ เอฟ ซี ที่ติดตามอยู่ก็อยากรู้ก็เข้าไปดูใน YouTube เองนะครับ ต่อมาก็เหรียญที่สี่เหรียญสุดท้าย เป็นเหรียญรุ่นใหม่พระเศียรใหญ่ ด้านหน้าจะเป็นปกติ ด้านหลัง ก็จะเป็นเหรียญแปลก เหรียญแปลกเหรียญนี้ ก็เป็นเหรียญที่ ปั๊มไม่ติดสอสลากับ เลขสอง ทางช่องสมาคม ชาแนล เรียกเหรียญนี้ว่า เป็นเหรียญ เลขตอง ก็คือตองห้า จะมีห้าจะมีเลขห้าอยู่สามตัว ใต้คำว่าประเทศไทย จะมีพอพาน แล้วก็ห่างจากพอพานมานิดหนึ่ง ก็ไม่นิดหนึ่งแหละครับ ห่างจากพอพานไปก็จะเป็นเลขตองห้า นี่ก็คือเหรียญแปลกที่ทางช่องสมาคมชาแนลนำมาให้ เอฟ ซี ได้ติดตามรับชมกัน สี่เหรียญนี้เป็นเหรียญแปลก ส่วนเหรียญที่สี่เหรียญเลขตอง ก็เคยมีช่องหนึ่งประกาศรับซื้อเหมือนกัน แต่เขาปิดการรับซื้อเนื่องจากว่า เขาว่ามันเหรียญนี้มันพบเจอได้เป็นจำนวนมาก ก็เลยปิดการรับซื้อนะครับ ครับทั้งสี่เหรียญนี้ก็ทางช่องสมาคมชาแนลนำมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมรับรู้เกี่ยวกับข้อมูล เรื่องของความแปลก เรื่องของราคาซื้อขายนะครับ เอฟ ซี ก็คงจะได้รับความรู้เกี่ยวกับเหรียญแปลกจากทางช่องสมาคมชาแนลพอสมควรสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ